ครับนะฮะวันนี้ผมเจอพี่กรณ์นะครับ เจอแกหลายปีแล้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่าแกจะมีอยู่คำหนึ่งนะครับ ที่แกพูดประจำเลยนะฮะคำเนี้ย แล้วพอเด็กๆได้ยินเนี่ย จะต้องวิ่งมาซื้อไอติมกันนะครับ ไหนพี่กรณ์ลองพูดดิพี่
เด็กเด็กเล็กเล็กไอติมพี่กรมาแล้วเด็กเด็ก
ยังกระสอนเพชรเลย <laughs> ทำไมถึงพูดคำนี้เนี่ยพี่กรณ์
สมัยนั้นขายไอติมอยู่ ขายแท่งสลึง ขายแท่งสลึงขายจนเรา
แท่งเท่าไหร่นะ
แท่งสลึง
สลึงหนึ่งสลึงอะ25 สตางค์อะ
25 ตังค์สลึงเดียว
โอ้สมัยนั้นเหรอ
สมัยนั้น
กี่ปีนั้นนะพี่จากสมัยนั้นเหรอ
40 กว่าปี
โอ้ฮะ
40 กว่าปี
ฮะ
ขายของก็ไม่ได้ นั่งร้องไห้ร้องห่มนั่
พี่กรณ์ร้องไห้อะ
ร้องไห้
โอ้
มันขายไม่ได้อะ
ฮะ
มันขายไม่ได้ก็นั่งร้องไห้อยู่
ขายไอติมนี่นะแบบนี้นะ
ครับขายไอติมแบบนี้นะนั่งร้องไห้อยู่ คราวนี้เด็กๆมันมาซื้อไอติมอยู่ บอกตาจ๋า ตา เดี๋ยวหนูซื้อไอติมตา ตาก็ เรียกเด็กๆเล็กๆหนูก่อน เดี๋ยวหนูจะซื้อไอติมตา
โอ้เดี๋ยวเด็กๆมันบอกว่าให้เรียกเด็กๆเล็กๆก่อน
ให้เรียกเด็กๆเล็กๆก่อน เดี๋ยวหนูซื้อไอติมตา
แล้วหลังจากนั้นมา
หลังจากนั้นมา เราก็ มานั่งพิจารณาดูเอ๊ะเด็กก็ยังมานั่งสอนเรา เราก็ ไปเอาไอติมมาลงถังอีก พอเอาไอติมมาลงถังก็คราวนี้เราก็ เด็กมันก็มาซื้อบอก ตาหนูซื้อไอติมตา คราวนี้ก็เริ่มเรียกเด็กเลย เด็กๆเล็กๆไอติมพี่กรมาแล้วเด็กๆนอกนั้นขายดิบขายดีขายยังไม่มีปัญหาเลย ขายดิบขายดี
พี่กรณ์ใช้เสียงนี้ตลอดเลยเหรอ
ตลอด
ตั้งแต่ครั้งแรกเหรอ
จากครั้งแรกจาก
เสียงดังแบบเนี้ยนะ
เสียงดังอย่างเงี้ย
ไม่มีแบบเบาๆ
ไม่มี
ตะโกนอย่างนี้เลย
มาตะโกนอย่างนี้มาตลอดทางเลยตะโกนอย่างนี้มาตลอดทาง
ตั้งแต่ที่เด็กคนนั้นมันพูดอย่างนั้นนะ
จากเด็กคนนั้นพูดจากเนี้ยเรายังนับถือว่า
เอาเหรอแล้วพี่กรณ์ทำไมถึงพูดคำนี้ล่ะคิดยังไงถึงพูดคำนี้ขึ้นมา
ก็อยากจะขายดี
โอ้ก็เลยเอาคำของเด็กเนี้ย
มัน เอาคำของเด็กคนเนี้ยมา
พูดธรรมดาก็ได้อะพี่ไม่ต้องตะโกนอะ
เรียกดู เขาธรรมดาเด็กมันก็ไม่ได้ยิน
อันนี้ถือว่าเป็นของเอกลักษณ์ของพี่เลยนะ
เด็กมันก็ไม่ได้ยิน
ใช่ไหมปกติถ้าคนจะพูดเนี่ยสมมติไปบ้านไข่อย่างเงี้ยเด็กๆมากินไอติมแล้ว ใช่ไหมล่ะมากินไอติมใช่ไหมล่ะ ทีนี้พอเอ้าพี่กรณ์ทำไมตะโกนก็ได้อะไม่ต้องตะโกนก็ได้อะ
ไม่ตะโกนก็ไม่ได้มันไม่ใช่เอกลักษณ์ของมันเด็กมันก็ไม่ออกมา
เด็กก็ส่วนหนึ่งพี่กรณ์ก็ความคิดของตัวเองก็อีกส่วนหนึ่ง
เด็กก็ ส่วนหนึ่ง
ที่ตะโกนต้องตะโกนใช่ไหม
ที่ ต้องตะโกนถ้าเราไม่ตะโกนเด็กมันก็ไม่ออกมาหาเรา
โอ้
เหมือนมันความเป็นเอกลักษณ์ของมัน
เชื่อไหมเมื่อกี้ผมนั่งตรงเนี้ยนะพี่กรณ์ตะโกนตั้งแต่ตรงนู้นเลยมั้งปากทางคุณอะ
ปากทาง
ผมยังได้ยินนะ ครับเลยต้องเรียกพี่กรณ์มากินนะเพราะว่ากินของแกประจำนะฮะจะรู้เลยว่าเนี่ยประมาณโอ้โหประมาณครึ่งกิโลได้มั้งยังได้ยินนะ
ได้
ได้ไหม
ได้
เพราะเสียงพี่กรณ์แหลมอย่างกับศรเพชรเลย โอ้ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมพี่กรณ์ขออีกทีได้ไหมเหนื่อยไหมพี่ตอนนี้ พี่กรณ์อายุเท่าไหร่
60
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นสมัยนั้นเลยแรก
ตอนนั้น เข้าย่าง12
ๆวาย ขายไอติมมาตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ
จากสมัยนั้น
ถึงปัจจุบันเนี้ย
ถึงปัจจุบันเนี้ยขายจากอายุ12กับใช้กระติกกระไผ่อยู่ไอ้กระติก
โอ้สมัยก่อนกระติกกันนี่กระติกเล็กๆรู้โอ้เคยเห็น
โบราณไอ้กระติกไอ้ ใส่กระติกรสนมเย็นใส่แล้วก็ฝาปิดแล้วก็ยี่
ใช้ไอศครีมไอติมเนี่ยเลี้ยงชีพมาเลย
เลี้ยงชีพมาเลย
แล้วก็มาขายดีก็เพราะไอ้คำว่า
คำว่าเด็กๆเด็กๆไอติมพี่กรมาแล้วเด็กๆ
โอ้ดังมากเลยอะ ดังมากๆเลยอะดังจนแสบแก้วหูผมเลยอะ
มันต้อง
เนาะ พี่กรณ์เดี๋ยวไปดูไอติมได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาพี่กรณ์เดี๋ยวพี่กรณ์พาไปนะครับ
ไม่ต้องใช้กระดิ่งเลย
ไม่ต้องใช้กระดิ่งเลยฮะพี่รัฐบอกไม่ต้องใช้กระดิ่งนะครับระฆังก็ไม่ต้องใช้นะเดี๋ยวพี่กรณ์มีอะไรบ้างดูที่พี่
ไอติมเมื่อก่อน
เดี๋ยวระวังหมามันจะกัดนะพี่กรณ์เปิด นี่ไอติมพี่กรณ์นะครับไอติมตัดเนาะ
พี่กรณ์หยิบขึ้นมาให้ดูอันดิ
พี่กรณ์หยิบนะฮะเมื่อกี้อุดหนุนแกไปแล้วนะครับ
หยิบมาเฉย
นี่ไหนพี่กรณ์ลองหยิบดิ
นี่
นี่นะครับไม่ธรรมดา พี่กรณ์ลองขายดิขออีกทีเหนื่อยไหมพี่ ไม่เหนื่อยขออีกทีดิพี่ลอง
เด็กๆเด็กๆไอติมพี่กรมาแล้วเด็กๆ
ครับถ้าเจอที่ไหนนะครับก็อุดหนุนแกด้วยนะครับพี่กรณ์มีฉายาไหม พี่กรณ์อะไร
พี่กรทำงานไปรษณีย์
พี่กรณ์ทำงานไปรษณีย์ที่ไหนพี่
ที่ทุ่งนา
ที่ทุ่งนานะครับอุทัยธานีของเรานะครับ โอเคครับ อย่าลืมอุดหนุนแกด้วยนะ
ไอติมพี่กรมาแล้วเด็กๆ เด็กๆเด็กๆไอติมพี่กรมาแล้วเด็กๆ เด็กๆเด็กๆไอติมพี่กรมาแล้วเด็กๆ
ไปแล้วนะฮะ